การทำให้มากนะคะ ไม่ใช่หมายแต่การนั่งสมาธิ เดินจงกรมเท่านั้น ให้มีสติพิจารณาในทุกสถานที่ในการทุกเมื่อ ยืนเดินนั่งนอน กินดื่ม ทำ พูด คิด ให้มีสติรอบคอบ จึงจะชื่อได้ว่าทำให้มากค่ะ ผู้ที่มีศีลนะคะ ย่อมเป็นผู้องอาจกล้าหาญ ย่อมมีความสุข มั่นคงบริบูรณ์ ไม่อด ไม่อยาก ไม่ยาก ไม่จน ก็เพราะว่ารักษาศีลให้สมบูรณ์ จิตดวงเดียว จิตเป็นศีล เป็นสมาธิ เป็นปัญญาค่ะ กรรมดีหรือชั่ว ถ้าได้ทำลงไปแล้ว ถึงแม้คนอื่นจะไม่รู้เรื่องที่เราทำ ตัวเรานั้นแหละค่ะ รู้ตัวเองดีที่สุด ถึงจะโกหกคนทั้งโลกได้ แต่เราจะโกหกความจริงไม่ได้ ปากคนเราพูดจริง พูดเท็จได้ แต่จิตไม่เคยบอกเท็จในเรื่องของกรรม พอตายไปแล้ว ยมบาลไม่ต้องถามให้ยาก จิตเราที่บันทึกกรรมดีชั่ว จะอธิบายบอกเล่าให้ฟังเองค่ะ ถ้าใจเราถึงพระรัตนตรัยอย่างแท้จริงแล้ว แม้กราบที่ไหนก็โดนพระ ตรงกันข้าม ถ้าหากใจเราไม่ถึงพระรัตนตรัยแล้ว แม้กราบพระที่ไหนก็ไม่โดนพระ ที่สุดแล้วแม้กราบที่ตักพระก็ไม่โดนพระ ไม่ถึงพระ เพราะทุกสรรพสิ่งทั่วไตรโลกธาตุนี้ มีใจเป็นใหญ่ใจเป็นธรรม ทุกสรรพสิ่งย่อมสำเร็จแล้วได้ด้วยใจของเรา บุคคลใดปฏิบัติแล้วบุคคลนั้นย่อมพิจารณาความเป็นไปแห่งสังขารทั้งหลาย ย่อมเห็นความเกิดแก่เจ็บและตายในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ย่อมไม่เห็นความสุขความยินดี ในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ไม่เห็นซึ่งอะไรอะไรในเบื้องต้น ท่ามกลางหรือว่าที่สุดในสังขารทั้งหลายเหล่านั้น ซึ่งจะเข้าถึงความเป็นของไม่ควรถือเอา เราเป็นมนุษย์แล้วมีโอกาสมากเหลือเกิน รักษาความดีได้ ขันติเป็นสำคัญต้องมีปัญญา ไม่มีทางไม่มีต้องมีแน่นอน จะหนักหรือเบาเท่าไหร่ แล้วแต่เราสร้างเราเอง สร้างเหตุมาจากชาติก่อนได้เป็นอะไรแน่นอน ชีวิตที่มีความดีอาจไม่ใช่ความยิ่งใหญ่ แต่ชีวิตที่ยิ่งใหญ่ต้องอาศัยคุณธรรมความดีเท่านั้นค่ะ จบไปแล้วค่ะ ไม่พลาดข่าวสารสาระดีๆแบบนี้อีกนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดถูกใจช่อง Me nam ชาแนลไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ